สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและก็ลูกๆทุกคนนะครับวันนี้รองประธานกรรมการบริหารนะครับหรือว่ารองสยามรัฐนะครับวันนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รั้ว VBAC ของพวกเราทุกคนนะครับ วันนี้ต้องบอกว่ารู้สึก ยินดีมากที่ท่านผู้ปกครองแล้วก็ลูกๆนะครับที่ผ่านมาหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับบรรยากาศที่เราได้เห็นที่วิทยาลัยเราคือนักศึกษาตั้งใจเรียนมากนะครับกว่าทุกปีเพราะว่าสงสัยจะอยู่บ้านกันจนเบื่อแล้วนะครับ นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่มาที่วิทยาลัยเรานะครับเป็นที่น่าพอใจมากนะครับ รองเองเป็นรองประธานกรรมการบริหารนะครับที่วิทยาลัยนี้นะครับดูแลภาพรวมแล้วก็ต้องบอกว่ารองเองมี background จบจากอเมริกามานะครับอยู่ที่นู่นมาสิบเจ็ดปีนะครับจบสายคอมพิวเตอร์วิศวะนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังศึกษาปริญญาเอกที่ประเทศไทยอยู่นะก็ต้องบอกว่าเข้ามาดูแลวิทยาลัยของเรานะครับแล้วก็ดูแลลูกๆของเราทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะ เอ่อให้พวกเราดูนิดนึงนะครับจอร์จเปิด Presentation เลยนะครับ ย้อนกลับไป Presentation แรก ครับก่อนอื่นเลยนะครับทางวิทยาลัยของเราเนี่ยนะครับก็ได้มีผังผู้บริหารนะครับคร่าวๆนะครับมีท่านประธาน รองนะครับสองท่านนะครับท่านผอ.ดูแลแล้วก็รองทุกฝ่ายนะครับที่ดูแลวิทยาลัยของเราอยู่นะครับท่านผอ.เองเอ่อเดี๋ยวจะให้มาแนะนำตัวอีกทีนึงนะครับก็มีประสบการณ์เรื่องของวิชาการพอสมควรนะครับส่วนรองเนี่ยจะถนัดเรื่องของภาพลักษณ์เทคโนโลยีต่างๆแล้วก็พวกเอ่อเขาเรียกว่าภาพรวมในเรื่องของการบริหารจัดการวิทยาลัยนะครับให้ทันสมัยและมั่นคงนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าหลายคนนะครับคงสงสัยว่าเอ๊ะวันนี้เราตัดสินใจถูกหรือยังที่เราเดินเข้ามาที่ VBAC รามอินทราของเรานะครับหลายคนมี question ตั้งแต่วันแรกนะครับแต่วันนี้นะครับพวกเราได้ตัดสินใจเดินมาทางนี้แล้วนะครับมาอยู่ที่ VBAC รามอินทราเพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าทำไมวันนี้เราถึงมานั่งอยู่ที่นี่นะครับ แน่นอนครับ เรื่องแรกเดินเข้ามาที่วิทยาลัยเรา เราเห็นอาคารสถานที่ที่ทันสมัย ถูกไหมครับ เรามีห้อง Library Cafe ที่ค่อนข้างทันสมัย ให้พวกเราได้ใช้แชร์ประสบการณ์กันต้องบอกนะครับ สามารถเข้าไปนั่งพักผ่อนได้ สมัยก่อนเรามีห้องธรรมดาสี่เหลี่ยม เรามีโต๊ะ ปัญหาก็คือว่าเด็กๆของเราก็มีการขีดเขียน มีการประพฤติตัวอีกแบบหนึ่ง พอตอนนี้เราปรับภาพลักษณ์ขึ้นมา ให้มันดูทันสมัย ให้มันดูไฮให้มันดูดีขึ้น พวกเราก็ปรับบุคลิกภาพตามมันนะครับ เพราะตรงนี้มันจะสามารถ apply ไปในงานที่เราจะทำได้นะ อันนี้เป็นห้องสมุด เรามีที่ชาร์จอินเทอร์เน็ตทุกจุดนะครับ มีที่ชาร์จสามารถชาร์จแท็บเล็ตชาร์จมือถือได้ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi รอบสถานที่นะครับ ส่วนเรื่องของห้อง Career Hub นะครับ เราก็มีห้อง Career Hub เป็นศูนย์เตรียมความพร้อมให้กับพวกเรา ก่อนที่เราจะจบไปเนี่ยนะครับ เราสามารถหางานทำได้ที่นี่ หรือบางคนยังอายุไม่ถึงเกณฑ์ สิบแปด ก็สามารถหางานทำระหว่างเรียนได้นะครับ ในห้องนี้เรามีการฝึกบุคลิกภาพนะครับ หน้าตาผมเผ้า การแต่งกาย การเขียนใบสมัครเรซูเม่รวมถึงกับการสัมภาษณ์ และบริษัทที่ดีที่สุดคือบริษัทมาสัมภาษณ์เราที่วิทยาลัยเรา เราไม่ต้องนั่งรถไปสัมภาษณ์ที่บริษัทนะครับ Canteen เป็นโรงอาหารของเราที่เราสามารถพักผ่อนแล้วก็รับประทานอาหารได้นะครับ ในประเทศไทยมีอยู่ไม่กี่โรงที่ให้ความสำคัญกับอาคารสถานที่นะครับ ต้องบอกว่าเรามีจุดมุ่งหมายที่จะพัฒนาทั้งอาคารสถานที่ด้วย และสัดส่วนของอาคารสถานที่ นอกจากเรามีตึกแล้ว เราก็ยังมี green area หรือว่าพื้นที่สีเขียว ให้พวกเราได้สามารถออกไปพักผ่อนได้นะครับทำให้พวกเราเนี่ย ถ้าเราอยู่กับตึกตลอดเวลาเนี่ย เราอาจจะเกิดความเครียด เราอาจจะเกิดเขาเรียกว่า anxiety เพราะฉะนั้นเรามีพื้นที่สีเขียวให้พวกเราเนี่ยสามารถได้พักผ่อนได้นะครับ ตรงนี้เป็นโอโซนของเรานะครับ แน่นอนครับห้องนี้ Diamond Grand Diamond Hall ห้องนี้เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้ว พวกเราได้เป็นกลุ่มแรกๆที่ได้ใช้กันนะครับ เป็นห้องที่สถาปนิกระดับประเทศนะครับ ได้สร้างขึ้นมาแล้วก็หวังว่าพวกเราจะได้ใช้งานกันตลอดปีนะครับ ในการทำอีเวนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมต่างๆ ก็จะเป็นที่ห้องนี้นะครับ บริษัทห้างร้านใหญ่ๆ ที่มาเช่าสถานที่ก็ได้เกิดไอเดียแล้วก็มาใช้สถานที่ของเราณแห่งนี้นะ แน่นอนครับ โปรเจกต์ต่อไป VBAC เราก็ไม่ได้หยุดยั้งแค่นี้นะครับ วันนี้เราเรียนจบไป สาม ปี ห้า ปี ถ้าวิทยาลัยเราไม่มีการพัฒนาเลยทุกปี เราจะรู้สึกอยู่กับที่ เราจะรู้สึกว่าเราไม่มีการพัฒนาและจบไปแล้วเราก็ไม่มีความภูมิใจในวิทยาลัยของเรา เพราะฉะนั้น VBAC รามอินทราของเราก็มีการวางแผนที่จะพัฒนานะครับ ในโซนของโอโซนก็ดีที่เป็น Idea Space นะครับ ด้านบนจะเป็นห้องออกกำลังกายนะครับ Fitness Center ส่วนด้านล่างนี่จะเป็น Co-working Space ให้พวกเราได้ใช้บริการกันนะครับ Co-working Space ก็เหมือนกับเขาเรียกว่ามาแชร์ไอเดียกันนะครับ เป็นพื้นที่ที่ที่ว่างๆ มีโต๊ะมีเก้าอี้นะครับ แล้วก็โอโซนก็ยังอยู่เหมือนเดิม ต้นไม้ก็ไม่ได้ตัดนะครับ ก็ยังเหมือนเดิม นะครับ การครอบตึกตัวนี้ก็จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ ตรงนี้น่าจะอาทิตย์หน้าน่าจะเริ่มนะครับ ก็จะมีการก่อสร้างขึ้นมา ส่วนห้องที่เรากำลังก่อสร้างอยู่นี้เป็นห้องเขาเรียกว่าห้อง Intelligence นะครับ ห้อง Intelligence เป็นห้องที่พวกเราได้โชว์ฝีมือกันนะครับ วันนี้เราได้ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆ เราได้มีการสร้างโปรเจกต์ของแต่ละวิชา เราจะมีการมา defend หรือว่ามีการมาโชว์โปรเจกต์กันในห้องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นห้องนี้ก็จะเป็น Smart Classroom สามารถเอามือถือมาแล้วส่งภาพขึ้นจอทีวี จอโปรเจคเตอร์ได้ สามารถใช้เสียงผ่านมือถือได้ สามารถมีแท็บเล็ตแล้วก็สามารถ connect ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องที่ค่อนข้างทันสมัยพอสมควรออกไปจากห้องนี้เลี้ยวซ้ายนะครับ แน่นอนครับ สิ่งที่สองที่เราคิด วันนี้เราเข้าวิทยาลัยเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราต้องการอะไร หลาย ๆ คนในที่นี้บอกว่า เฮ้ย ผมเรียนแล้วจบหรือเปล่าสามปีนะครับ อยู่ที่นี่จบแน่นอน เพราะ VBAC รามอินทราเรามีนโยบายว่าเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับสามปีคุณต้องจบ อีกสองปีปวสคุณต้องจบ ไม่มีการเรียนซ้ำชั้น และตั้งแต่รองบริหารมาไม่มีใครเรียนซ้ำชั้น นอกจากลาออก บางทีลาออกไปแล้วกลับมาเรียนใหม่เรายังอนุโลมให้นะครับ ให้เก็บตกได้ เพราะฉะนั้น VBAC รามอินทราของเราไม่เก็บใครไว้นะครับ ให้เสียเวลาเรียน เพื่อที่เขาจะต้องสามารถออกไปใช้ชีวิตทำงานได้ แน่นอนครับสาขาวิชาของเรา เรามีทั้งหมด แปด สาขาวิชาด้วยกัน เราจะเห็นได้ว่าเราสาขาวิชาแต่ละอันเนี่ยเรามีการคัดกรองทุกปี เพื่อที่จะดูว่าตลาดแรงงานไทย เขาต้องการคนที่เป็นบุคลากรที่เราผลิตเนี่ยมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยมีแปดสาขาวิชาด้วยกัน และจะมีมากไปกว่านี้นะครับ ในทุกๆระดับทุกๆปี เพื่อที่เราจะสามารถก้าวทันโลกนะครับ ให้ให้ลูกๆเนี่ยจบไปแล้วมีงานทำได้นะครับ บรรยากาศของการเรียนนะครับ เราจะเห็นว่าห้องเรียนแต่ละห้องที่เรามีบรรยากาศการเรียน รวมทั้งการได้ใบมัคคุเทศก์ของสาขาการท่องเที่ยวด้วยนะครับ ใครเรียนการท่องเที่ยวก็จะมีการไปรับใบมัคคุเทศก์ด้วย จบไปแล้วนะครับ ไอ ที เรียนเกี่ยวกับหุ่นยนต์นะครับโลจิสติกเกี่ยวกับการขนส่ง การจัดการเรียนเกี่ยวกับ management หรือว่าการจัดการทั่วไปนะ การตลาดเน้นการตลาดออนไลน์ครับ วันนี้การตลาดถ้าเรามาเรียนในห้องสี่เหลี่ยม เรามาเรียนในห้องเรียนเหมือนเดิม เราจบไปแล้ว เราก็คงจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ตามห้างร้านที่อยู่ตามตลาดที่เราเห็นแผงลอยอยู่ณตอนนี้มีเป็นสิบสิบแผงที่ขายของเหมือนกัน แต่วันนี้เราไม่ได้บอกว่าเราต้องการให้น้องๆเรียนแบบนั้น เราต้องการให้น้องๆเนี่ยมีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัย เพราะฉะนั้นเรามีการสอนเรื่องของการ drop shipping Dropshipping ยังไง เอาสินค้าที่เขามีขายบนออนไลน์อยู่แล้ว มาลงในตลาดเราโดยที่ไม่ผิดกฎหมาย และโดยที่เราสามารถ make money หรือว่าสร้างรายได้จากตรงนั้นขึ้นมาได้ โดยที่เราไม่ต้องมีเงินสต็อกของสักบาทหนึ่ง โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปส่งของ เพราะต้นทางเขาส่งของให้เรานะครับ วันนี้เรามีการเรียนรู้เกี่ยวกับ dropshipping เรามีการขึ้นรถไปดูสินค้า ทัวร์ตลาดต่างๆ ทัวร์สินค้าคลังสินค้าต่างๆ เพื่อที่จะเอาสินค้าเนี้ยเข้ามาขาย ดูเทรนด์สินค้าว่าตอนนี้เราต้องการอะไร คน search อะไรมากที่สุดบน Google ในสินค้าต่างๆนะครับ การเรียนรู้สาขาคอมพิวเตอร์ VBAC รามอินทราเราบอกว่าเราไม่เน้นสอนใช้คอมพิวเตอร์ Apple เราไม่ได้เน้นว่าเราจะต้องมี Apple เพื่อให้น้องๆเรียน แต่ VBAC รามอินทราบอกว่าวันนี้เรามีคอมพิวเตอร์ที่ความเร็วสูง และทุกสถานที่ที่น้องจบไปแล้วแล้วน้องไปทำงานเขามีกัน วันนี้คอมพิวเตอร์ที่เป็น Apple เนี่ย คนทั้งโลกใช้กันอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วใช้ พี ซี เพราะฉะนั้นจบ พี ซี ไปน้องจะหางานทำและน้องจะใช้ง่าย และน้องกลับไปบ้านน้องก็ยังมีคอมพิวเตอร์ที่สามารถฝึกฝนที่บ้านได้ แต่วันนี้ถ้าเรียน Macintosh หรือว่าเรียน Apple ไปแล้วกลับไปบ้านก็ไม่มีบางคนไม่มีใช้นะครับ Macintosh ก็อาจจะเสียโอกาสในการทบทวนได้ เพราะฉะนั้นเราก็มีการเน้นตรงนั้นนะครับ ตัดต่อภาพทำหนังสั้นต่างๆนะครับ กราฟิกนะครับ การตลาดแล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าธนาคารโรงเรียน เราใครเรียนบัญชีสมัยก่อนต้องเรียนตัวเลขเบื่อๆ VBAC รามอินทราเราเอาธนาคารเข้ามาอยู่ในโรงเรียน ให้น้องๆได้ฝึกฝนทำงาน แล้วก็ออกไปทำงานกับสาขาธนาคารจริงๆด้วย เพราะฉะนั้นก็จะมีการสนุกสนานในการทำงานตลอดเวลานะครับ ฝึกฝนประสบการณ์จบไปแล้วได้งานทำทำงานเป็นนะครับ แน่นอนครับกิจกรรม หลายๆคนในนี้มานั่งที่นี่เพราะว่าดูตาม Facebook ดูตามเพจ แล้วก็เห็นว่ากิจกรรมของ VBAC เนี่ยมีอะไรบ้างที่น่าสนใจ ต้องบอกเลยว่า VBAC เราเป็นสถานที่ที่เราจัดหนักจัดเต็มในเรื่องกิจกรรมมาก ถ้าพูดถึงในเรื่องกิจกรรมของเรานะครับ เราค่อนข้างเด่น ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมดนตรี ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเสริม บุคลิกภาพ กิจกรรมเสริมวัฒนธรรมต่างๆ กีฬานะครับ การแข่งกีฬาสี การรับน้อง จบไปแล้วมีงาน prom prom night นะครับ เรามีกิจกรรมตลอดปี เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นไฮไลท์ของ VBAC เรานะครับ ที่เราจัดสร้างให้ทุกคนนะครับ กีฬาสีเราลงเงินกับสีหนึ่งเนี่ยเป็นแสนนะครับ ให้กับกีฬาสีเพื่อที่ให้เขาเนี่ยจ้างเทรนเนอร์มาเพื่อมาสอนเขาในการที่เขาจะต้องออกโชว์ในในสถานที่ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีโรงเรียนหลายโรงที่เข้ามาดูแนว เข้ามาดูว่าน้องๆเขาทำอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่พูดไม่ได้ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือว่าระบบดูแลความช่วยเหลือ VBAC เราที่บอกว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพราะฉะนั้นเรามีการคัดกรองน้องๆทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มที่ติดปัญหา เราจะมีการดูแลแล้วก็แก้ไขตลอดเวลา เยียวยาไปตลอดเส้นทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารกับตัวน้องๆเอง หรือสื่อสารกับทางผู้ปกครอง ให้ทราบความเคลื่อนไหวว่าตอนนี้มีอะไรบ้างที่เราสามารถแก้ไขร่วมกันได้นะ ตรงนี้ก็เป็นวิธีการ โดยเฉพาะเรามีแอปพลิเคชันมือถือที่เราสามารถเชื่อมต่อ <coughs> ทั้งผู้ปกครองและวิทยาลัยเราได้นะครับ ตอนนี้โลกกำลังจะเปลี่ยนนะครับ ต้องบอกว่าโลกมันกำลังจะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าหลาย ๆ สถาบันหลาย ๆ พื้นที่ที่กำลังมีการพัฒนาอยู่ ก็จะมีการปรับตัวสูง บริษัทที่เราไม่สามารถพัฒนาได้ ก็มีการเจ๊งไปหลายโรงนะหลายบริษัทนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นความสำคัญตรงนี้ และเอาไอดอลที่เป็นไอดอลการตลาดนะครับของประเทศที่เข้ามาพูดคุยกับน้องๆในงาน Paradigm Shift เพื่อให้น้องๆได้เรียนรู้ว่าตอนนี้ตลาดมันกำลังพัฒนาไปยังไง การตลาดออนไลน์มันสำคัญแค่ไหนในการที่เราจะสร้างธุรกิจธุรกิจหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็จะมีคนที่เข้ามาแชร์ไอเดียกับน้องๆเป็นระยะระยะนะครับ ที่วิทยาลัยเรา แน่นอนครับ คนเหล่านี้เป็นไอดอลหลักของเรา ที่เราพยายามที่จะมุ่งเน้นแล้วก็พัฒนาน้องๆเองให้มีแนวคิดเหมือนเขา คนนี้คนสร้างบริษัท Apple ขึ้นมา Steve Jobs นะครับ ท่านได้เสียแล้ว แต่ท่านเป็นคนที่เก่งมากในเรื่องของการสร้างบริษัท Apple ขึ้นมา แล้วก็ทำให้ Apple เนี่ยเกิดรายได้ที่ถึงสร้างมาถึงทุกวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่าน Steve Jobs เนี่ยไม่ได้เรียนจบสูง แต่ว่าเขามุ่งมั่นมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาในสิ่งที่เขาชอบนะครับ แล้วเขารู้ตัวตนของเขา เขาก็ถึงประสบความสำเร็จ แน่นอนครับคนขวาใคร Mark Zuckerberg เราใช้กันทุกคน Facebook นะครับ ทุกคนใช้ Facebook เรารู้ไหมว่าวันนี้ถ้าเราคุยโทรศัพท์ผ่าน Facebook ทุกอย่างที่เราพูดใน Messenger เนี่ย มันจะมีการ transcribe เขาเรียกว่า transcribe จากความพูดของเราเป็นเอ่อเป็นตัวหนังสือ เพื่อที่จะตัวหนังสือเนี่ยมาทำการตลาดกับเราอีกทีหนึ่ง วันนี้เราพูดว่าเราชอบกระเป๋าใบสีแดง คุยกับเพื่อนอยู่ กระเป๋ายี่ห้อนี้ใบสีแดง สักพักใน Facebook ใน Google ก็จะเริ่มมีฟีดนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราเองทำงานกับบริษัทเหล่านี้มาหลายปีนะ เพราะว่าจบจากสาขาเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นเราจะเห็นการที่เขาใช้สิ่งต่างๆ ในการพัฒนาเรื่องการตลาดนะ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนี่เป็นคนที่เก่งมากนะครับ เข้าไปดูได้มีโอกาสเข้าไปดูออฟฟิศเข้ามานะครับ คนนี้แจ็คหม่า แจ็คหม่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จคนแรกๆของโลกที่สามารถจับเสือมือเปล่าในการตลาดได้ ไม่ได้มีห้างร้านไม่ได้มี product ของเขาเอง แต่กำลังทำเหมือนที่รองกำลังบอก มีแพลตฟอร์ม แล้วก็เอาสินค้าที่พวกเราขายเนี่ยมาลงแพลตฟอร์มเขา แล้วเขาเป็นคนกลาง เพราะฉะนั้นเขาจะประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ค่อนข้างสูงนะครับ สุดท้ายมิสเตอร์บิลเกต บิลเกตเป็นคนแรกๆของโลกที่สร้าง Microsoft ขึ้นมา เราใช้ Windows สามจุดหนึ่งหนึ่ง เราใช้ Windows เก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าแปด เขาเป็นคนสร้างขึ้นมานะครับ แล้วตอนนี้เขาก็เกษียณตัวไปแล้วนะครับ แล้วเขาก็ทำอยู่เกี่ยวกับ Community Work ก็คือดูแลพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคต่างๆ โปลิโอ หรือว่าโรคโควิด อะไรก็แล้วแต่ ท่านเป็นคนช่วยสนับสนุนในค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นท่านเหล่านี้ไม่ได้จบสูง แต่ท่านมีแนวคิดที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องสร้างจุดต่างของ VBAC แล้วก็สร้างจุดต่างของพวกเราทุกคน ไม่ใช่ว่าเราจบสาขาคอมพิวเตอร์เราต้องไปเป็นนักคอมพิวเตอร์ จบสาขาการตลาดเราต้องไปขายของตลาดเลียบด่วนก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราจบสาขาการตลาดเราอาจจะไปเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ VBAC รามอินทราเราจึงบอกว่า สถานที่การเรียนรู้ของเรา มันควรจะเป็นแบบนี้ มันควรจะเป็นแบบนี้นะครับ มันควรจะมีความการสนุกสนาน มันควรจะมีการพัฒนาแล้วก็ได้เล่น ได้เรียน ได้ศึกษา ได้แชร์ไอเดีย เราเล่นเล่นกัน เราได้คุยกันสองคน มันเกิดการแชร์ไอเดียไหมนะครับ เฮ้ย วันนี้เราเรียนการตลาดมา เฮ้ย สนใจ เดี๋ยวเราจะสร้างเว็บไซต์กัน เฮ้ย เรามี product อะไร เดี๋ยววันนี้เรานั่งรถไปดูกันหลังเลิกเรียนดีกว่า รถไฟฟ้ากำลังมา สบายเลยนะครับ สามารถนั่งไปดูสินค้าไปเที่ยวได้ รอบๆบริเวณเลยนั้นมันเกิดการแชร์ไอเดียเกิดขึ้น แต่ไม่ใช่แบบนี้นะครับ มันไม่ใช่แบบนี้ที่ควรจะต้องเกิดขึ้นใน VBAC เรา เพราะฉะนั้น VBAC เรามีแนวคิดที่ต่างนะ เราควรจะมียูนิฟอร์มที่เป็นแบบนี้ VBAC รามอินทราเราจึงบอกว่าทุกวันศุกร์เราให้น้องๆใส่เสื้อแบบฟรีสไตล์ คือเราเป็นสไตล์ของตัวเราเอง ใส่มาหลายปีมากแล้วมันไม่ใช่เพิ่งทำ แต่ว่าวิทยาลัยของเราเนี่ยก็ได้ adapt สิ่งเหล่านี้เข้ามาใช้ ถูกต้องตามกระทรวงไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ แต่ว่า VBAC รามอินทราเราต้องการพัฒนาคนที่จบไปแล้วสามารถสร้างงานสร้างคนได้นะ เพราะฉะนั้นเรามีแนวคิดของเราเอง เราจึงเรียนแบบไร้กรอบนะครับ เรามีแนวคิด เจ็ด คิว เจ็ด คิว คืออะไร หลายคนบอกว่ามีแต่ ไอ คิว กับ อี คิว ไอ คิว คือความฉลาดทางสติปัญญา อี คิว คือความฉลาดทางอารมณ์ วันนี้เรามาที่วิทยาลัยเรา เราเจอเพื่อนๆหลายคน เราเจอการพูดคุยกัน เราเจอเพื่อนบางคนก็คุยถูกคอบ้าง บางคนก็คุยไม่ถูกคอบ้าง แน่นอนครับ อารมณ์มันแปรผัน มันต้องมีการจัดการกับอารมณ์เรา พัฒนาวินัยเราเป็นตัวช่วยในการช่วยการจัดการอารมณ์ของพวกเราทุกคน เพราะฉะนั้นเรามีการเรียนรู้ อี คิว ซี คิว ที่เราบอกว่าการริเริ่มสร้างสรรค์ เราสร้างตลาดอย่างหนึ่งเราเป็นการตลาด เราจะไปเปิดเหมือนเลียบด่วนนะครับ เหมือนตลาดต่างๆ เหมือนห้างร้านต่างๆ ที่มันเหมือนกันสิบล้านแล้วเราก็ขายไม่ได้ เราต้องไปแบ่งผลกำไรกัน หรือเราจะเป็นร้านเดียวเหมือนฮาซันที่เขาขายอาหารออนไลน์ อาหารทะเลออนไลน์ ที่เขาแยกออกไปแยกตัวของเขาออกไป แล้วก็สามารถสร้างความแตกต่างในการตลาดได้
อาจารย์
นะเพราะฉะนั้น
อาจารย์ไม่ต้องกด record ยาวนะ
ตรงนี้ VBAC
กดแล้วทิ้งกดแล้วทิ้ง
แน่นอนตรงนี้เน้นๆเลย เพราะว่าเราให้น้องเป็นตัวของตัวเอง ให้มันเกิดสิ่งที่ริเริ่มสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ moral คือศิลปะทางศีลธรรม แล้วก็จริยธรรมความฉลาดของมัน ตรงนี้เรามีกิจกรรมเมื่อกี้ให้ดู ไม่ว่าจะเป็นวันพ่อวันแม่ วันลอยกระทงวันอะไรก็แล้วแต่ที่เราจัดนะครับ เรามีการเน้นในเรื่องนี้ พี คิว ก็คือการเรียนรู้เกี่ยวกับการเล่น เรามาเรียนนะครับ เรามาเรียน VBAC รามอินทราเราบอกว่าวันนี้ work hard play harder แปลว่าอะไรครับ เราเรียนหนักนะนะครับ เราเรียนหนักแต่เราเล่นหนักกว่าเรียนนะ เพราะ VBAC รามอินทราเราสร้างสถานที่ให้มันเอื้อกับน้องๆที่สามารถมาใช้ไอเดียกัน มาเล่นกัน มามีความสนุกที่ VBAC รามอินทรา ไม่ใช่วันนี้เราเดินเข้ามา เราเหมือนกับมาโรงเรียนประจำไม่ใช่นะครับ VBAC เราไม่ใช่แบบนั้นเพราะฉะนั้นการฉลาดทางการเล่นมันก็จะเกิดขึ้นในในรั้ววิทยาลัยเรา การฟันฝ่าอุปสรรค แน่นอนวันนี้เราตัดสินใจไม่เรียนต่อมสามมสี่ เราไม่ตัดสินใจเรียนต่อมหกนะครับ จบมหกเราไม่เรียนต่อที่มหาวิทยาลัย เรามีการเปลี่ยนแปลง ตอนนี้เรามีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเราจะต้องหาช่องทางการเดินทาง เช้านี้เราต้องมาที่นี่แปดโมงตรง เราต้องหาวิธีทางที่จะมาที่นี่ให้ทัน เพราะฉะนั้นเมื่อคืนเราต้องนอนเร็ว ตั้งนาฬิกาปลุก ค้นหาตัวเอง แก้ไขปัญหาสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางอะไรก็แล้วแต่ VBAC ถึงทำให้เราเกิดการฟันฝ่าทางอุปสรรคนะครับ แล้วมานั่งตรงนี้ได้ในเวลานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็สำคัญในเรื่องของการแก้ไขสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรา สุดท้ายเลย VBAC Society คนที่ไม่อยู่ที่ VBAC จะไม่รู้ว่า VBAC ของเราเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง และเป็นบ้านที่อบอุ่นนะครับ อันนี้ย้ำว่าเป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นบ้านที่อบอุ่น และเราก็ดูกันว่าเราอยู่กันสามปี ห้าปีจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ VBAC เรามีสังคมที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ที่ VBAC แล้วจะรู้ว่าอบอุ่น จะมีอาจารย์ที่คอยดูแล ดูแลเหมือนเหมือนพี่น้อง เหมือนลูกๆ อายุไม่ได้ต่างกับพวกเรามากอาจารย์นะครับ เพราะฉะนั้นจะเข้าใจทุกคนนะ รองเองก็ไม่ได้อายุต่างกับพวกเรามากมาย เพราะฉะนั้นเราก็เข้าใจความต้องการของพวกเรานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราดูแลกันเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้อง แล้วก็เป็นบ้านหลังที่สอง เพราะพวกเราต้องใช้เวลามากที่สุดที่อยู่ที่นี่นะ หลังจากพวกเราจบไปแล้วเรามหาวิทยาลัยดังหลายมหาวิทยาลัยที่ VBAC ได้จับมือร่วมกับเขา วันนี้เราได้บอกว่าน้องเรียนกับเราต่อปวส เรียนจบสองปีปวส ต่อมหาวิทยาลัยแค่ปีเดียว นะครับเร็วไหมเร็วสามปีจบมหาวิทยาลัยอ่ะเท่ากับเราได้ปวช เราได้ปวสสองใบแล้วนะวุฒิสองใบแล้วนะสามารถทำงานได้ มหาลัยอีกหนึ่งปีปริญญาตรี จบแล้วแต่ถ้าน้องบอกว่าวันนี้เราไม่ต่อจบมสามไปต่อสี่ห้าหกไปต่อมหาลัยกี่ปีลองนับดูว่ามันกี่ปีกว่าจะจบเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่น้องเรียนวันนี้เรายกกระเช้าทั้งหมดยกการเรียนทั้งหมด ไปบวกกับเวลาที่น้องต้องเสียไปเพราะฉะนั้นตรงนี้จะจบเร็วมากและได้ทุนการศึกษาด้วยนะครับมีทุนการศึกษาให้ด้วยทุกปีเรามีทุนการศึกษาทั้งเรียนฟรีเลยตลอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับสำหรับคนที่เรียนดีเรา select มา กับคนที่ได้ทุนบางส่วนที่ไปเรียนวิทยามหาวิทยาลัยต่างๆที่เราได้ทำความร่วมมือไว้นะครับ Career Hub เป็นบริษัทที่ใหญ่ๆที่อยู่ใน Career Hub สามารถหางานทำได้ถ้าพวกเราอยากทำงานท่านผู้ปกครองตกงานหรืออยากหางานทำสามารถเข้ามาที่ Career Hub ใช้บริการศูนย์ Career Hub เราได้นะครับ ตรงนี้ก็มีบริษัทที่คอยจัดหางานให้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับเราเองจะบอกว่า VBAC รามอินทราของเราเนี่ยเห็นความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราเองก็อยากให้พวกเราเนี่ยได้ดูพวกพี่ๆเป็นตัวอย่างว่าวิทยาลัยได้สร้างคนสร้างงานสร้างคนที่ประสบความสำเร็จมากมายไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจต่างๆที่เราเห็นวันนี้นะครับ เราจะเห็นว่าพี่ๆรุ่นรุ่นที่จบไปแล้วเนี่ยที่มางานศิษย์เก่าเนี่ยเรารู้สึกภูมิใจมากนะครับว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของเขานะไม่ว่าเขาจะเป็นพี่ๆที่ไม่ตั้งใจเรียนเตะบอลในสนามทั้งวันหาตัวไม่ค่อยเจอในห้องเรียนไม่ว่าจะเป็นพี่ๆที่ตั้งใจเรียนก็แล้วแต่ อยู่ในนี้หมดนะครับบางคนนะครับกลับมาแล้วเรายังขำอยู่เลยว่าเฮ้ยสมัยก่อนเนี่ยคุณไม่ได้ตั้งใจเลยนะคุณอยู่ที่ VBAC เราเนี่ยแต่คุณเขามาสามารถพูดได้ว่าประสบการณ์ที่ VBAC สร้างให้เขา เป็นบันไดก้าวแรกที่เขาสามารถประสบความสำเร็จในวันนี้ได้อย่างเช่นน้องอาร์มคนนี้ คนล่างนี่ ลองเชิญเข้ามานะครับสมัยอาร์มเนี่ยเรียนอยู่ที่ VBAC เราอยู่รุ่นคุณพ่อของเราเองนะไม่ได้ดูแลเขาแต่วันนี้เราเข้ามาบริหารเจอคนที่เขาจบมาแล้วเชิญเข้ามาเป็น advisor ให้กับ VBAC เราในการตลาดของเรานะครับเพราะฉะนั้น น้องคนนี้รายได้เดือนเดือนนึงก็เป็นล้านนะครับประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นคนที่น่ารักมากก็ดูแลกันมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ให้ทุนเรียนต่อด้วยปวสที่ VBAC เรานะครับให้จบปวสไปเขาบอกว่าเขาต้องขอบคุณวิทยาลัยเราที่สร้างให้เขามีทุกวันนี้นะครับ แน่นอนครับเรื่องสุดท้ายที่จะฝากทุกๆคนไว้ก็คือว่าทางเพจของ VBAC ของเรานะครับเรามองไปที่จอนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูนิดนึงว่า VBAC ของเราเนี่ยมีเพจ Facebook นะครับที่พวกเราสามารถเข้าไปติดตามได้นะเรากดเข้าไปที่เพจ Facebook ของเรานะครับ Facebook ก็คือว่าพิมพ์ว่า VBAC นะครับ แล้วก็ภาษาภาษาไทยรามอินทรา เราก็จะเจอคำว่า VBAC รามอินทรานะครับ ก็คือ Facebook ตัวนี้นะครับ ตัวที่สองนะครับ ไม่ใช่ตัวแรกนะ ตัวที่สองพอกดเข้าไปปั๊บนะครับ ตัวนี้จะเป็นกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะ กิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นภายในวิทยาลัย เพราะฉะนั้นท่านผู้ปกครองลูกๆทุกคนก็สามารถมา follow มาดูได้ หลังกิจกรรมนี้ก็จะมีการขึ้นไลฟ์สดขึ้นข้างบนให้พวกเราได้ดูกัน เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้รุ่นต่อๆไปเนี่ยเขาได้เห็นหรือว่าเพื่อนๆเราได้เห็นว่าเฮ้ยวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรสนุกๆที่นี่บ้างนะครับ ตรงนี้ก็ให้เข้าไปดูกันนะ สิ่งที่สองที่จะเกิดขึ้นที่ VBAC เร็วๆนี้นะครับ ที่ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนะสำหรับเรานะครับ ก็คือว่าเราจะมีบริษัท Power Plus ที่มา partner กับ VBAC ของเรา เราจะมีตู้นะครับ ตู้แบตเตอรี่นะครับ ที่เลือกที่บริษัท Power Plus เนี่ยนะครับ เนี่ยตู้ Power Plus แต่ว่าไม่ใช่ตู้เล็กแบบนี้นะ จะเป็นตู้ใหญ่นะครับ จะเป็นตู้ใหญ่ที่ Power Plus เนี่ยเขาได้จัดจัดมาวางที่วิทยาลัยของเราเนี่ยตู้แบบเนี้ย นะครับ ต่อไปนี้เราไม่ต้องพก power bank แล้วในวิทยาลัยเรานะครับ เพราะว่าตรงนี้ใช้ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เราสามารถเอา power bank เนี่ยที่เราถอดออกมาเนี่ยใช้เนี่ย เดินไปใช้ที่ไหนก็ได้ นอกสถานที่ก็ได้ นะครับ สามารถเอาไปคืนที่ห้างก็ได้ เพราะว่าเขามีสาขาอยู่ สี่ร้อย สาขาทั่วกรุงเทพ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาที่ VBAC รามอินทราเราแบตเตอรี่หมด เราก็สามารถกดแบตเตอรี่ออกมาใช้ได้ แล้วเราก็จะเดินห้างต่อหรือว่าจะกลับบ้านจะยืม power bank ไปเลยก็ได้ วันรุ่งขึ้นเรามาคืนนะครับ ถ้าไม่คืนเขาก็จะตัดเงินเรา แต่ว่าถ้าไม่คืน เจ็ด วันนะ เขาจะตัดเงินเรา สี่ร้อย บาท ซึ่งมันถูกมากสำหรับ power bank ตัวหนึ่งนะครับ เหมือนกับเราซื้อ power bank มาเลยตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้น VBAC รามอินทราของเราก็ เอ่อเขาเรียกว่าใส่ใจนะครับกับรายละเอียดต่างๆ เหล่านี้ เพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกันอย่างไร้รอยต่อได้นะครับ เช่นกันกับใน Facebook นอกจาก Facebook แล้วเรายังมีเพจของ VBAC รามอินทราของเรานะครับ ถ้าพวกเราได้เข้าไปที่เพจ VBAC รามอินทราของเราแล้วเนี่ยนะครับ ที่จอนู้นนะครับ เราจะเห็นว่า ในเพจ VBAC รามอินทราของเราจะมีตารางกิจกรรมนะครับ ตลอดเวลา ตรงนี้ เราสามารถเลื่อนลงมาดูได้นะครับ ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าอยู่ด้านหลังนะครับสำหรับคนที่หันหน้ามาทางนี้นะครับ เป็นกิจกรรมตารางกิจกรรมที่ท่านผู้ปกครองและก็ลูกๆสามารถติดตามได้ว่าเฮ้ยวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้าง กันลืมนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ และท่านผู้ปกครองมีคำถามอะไรก็สามารถกดที่ปุ่มไลน์ด้านล่างได้ เพื่อที่จะคุยกับพวกเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สิ่งสุดท้ายที่ VBAC เห็นมันสำคัญนะครับใน VBAC ของเรา เพราะว่าเราเป็น community ที่ใหญ่ เราเป็น community ที่มีนักเรียนนักศึกษาอยู่ สองพัน up คน แล้วก็มีบุคลากรอยู่เป็นร้อย เพราะฉะนั้นเราได้สร้างเว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ชื่อตลาดออนไลน์ ดอทเน็ต นะครับ ให้กับพวกเราทุกคนนะครับ ใช้ ในการค้าขายสิ่งต่างๆกันนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับ อ่ะนะครับ ตลาดออนไลน์ ดอทเน็ต นะครับ เป็นตลาดออนไลน์ที่เป็น community ของ VBAC ของเรานะครับ ในเมื่อเรามีผู้ปกครองเยอะ เรามีเด็กนักเรียนหลาย ๆ รุ่น เรามีคุณครูอยู่หลายหลายคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในนี้เราเลยสร้างเป็นเว็บไซต์หรือว่าเป็นโพสต์ขึ้นมา เพื่อที่ให้พวกเราเนี่ยสามารถค้าขายกันได้ออนไลน์นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีสินค้ามากมายไม่ว่าโทรศัพท์มือถือต่างๆ วันนี้เรากลับไปบ้านเรามีสินค้าที่เราคิดว่าเราไม่ได้ใช้แล้ว เราสามารถลงบนนี้ได้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกซื้อกันได้บนนี้ อันนี้ก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ VBAC รามอินทราเราได้เห็นความสำคัญนะว่าตอนนี้เนี่ยโควิดก็กำลังเข้ามาหลาย ๆ หลาย ๆ คนหลาย ๆ สถานที่ก็ได้ปิดตัวลง เพราะฉะนั้น VBAC รามอินทราก็ได้สร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาให้กับท่านผู้ปกครองลูก ๆ ได้ใช้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มาจับจ่ายแชร์กันในวิทยาลัย แล้วก็นอกวิทยาลัยก็สามารถเข้ามาซื้อขายได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง